สวัสดีครับ วันนี้ผม Mindboy นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับ กระบะแคปเปิดได้ในราคาสุดคุ้มค่านะครับ และที่สำคัญคันนี้สภาพใหม่ป้ายแดงมาก คือ เรียกง่ายๆว่ารถเนี่ยสภาพเหมือนกับป้ายแดง เลขไมล์หลักพันนะครับ และที่สำคัญคันนี้สวยมากผมเปิดราคาให้เลยนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Hilux REVO Smart Cab นะครับ สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจคันนี้บอกเลยว่าใหม่มากนะครับ และเลขไมล์อย่างที่บอกว่าไมล์แค่หลักพันนะ เดี๋ยวผมพามาชมคันนี้ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยจะเป็น REVO ตัวโฉมปัจจุบันนะครับ ที่เราเรียกกันว่า REVO หน้าหมูนะครับ และที่สำคัญเป็นสีขาวมุกด้วย ตัวนี้เป็นตัว Entry นะครับ ตัวเริ่มต้นนะ ไฟหน้า ฮาโลเจนนะครับ กระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมตัดกับสีดำเงา สวยเลยทีเดียว คันนี้บอกเลยว่า สวยและใหม่มากนะ มาดูยางนะครับ จริงๆยางเนี่ยไม่ต้องดูก็ได้เพราะรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่เราก็ confirm ให้นะครับเนี่ยสำหรับ ยางนะครับเนี่ย สัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยางดันลอปนะครับ หน้ายางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก นะ ดูดอกยาง คือมันเพิ่งวิ่งมาได้ไม่กี่พันโลเองนะครับ กระจกมองข้างและมือเปิดเนี่ยจะเป็นสีเป็นดำด้านนะ ให้ดูภายในความสวยของคันนี้นะครับเนี่ยแคปเปิดได้นะ ตัวเตี้ยแคปเปิดได้เป็น Z Edition นะครับเนี่ย ดูสภาพภายในให้ดูความสดความใหม่นะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยตรงแคปเนี่ยจะเป็นเบาะหนัง ส่วนเบาะด้านหน้าคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับ สวย ใหม่ นะครับ อ่ะเห็นไหมแผ่นพลาสติกตรงนี้นะ แผ่นกันความร้อนเนี่ยยังไม่แกะเลยนี่ ใหม่มาก โอเค ทีนี้ เรามาดูในส่วนด้านท้ายกันนะครับเนี่ย คือมันไม่มีตำหนิตรงไหนเลยนะ เรียกได้ว่ามันใหม่มากนี่ Z Edition นะครับ เป็นตัวเตี้ยนะ แม็กไลเนอร์นะครับ แม็กไลเนอร์ตัวกระบะแม็กไลเนอร์ก็ดูสวย ใหม่นะครับ มีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะ ด้านท้ายตรงนี้นี่ขนของขึ้นบ้างอะไรก็มีร่องรอยหน่อยนะ แต่ก็ไม่เยอะถือว่านิดเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของเลขไมล์กันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ที่ผมบอกว่าไมล์หลักพันเนี่ย ไมล์เท่าไหร่นะ สาดให้ฟัง นะครับ คันนี้นะครับดูเลขไมล์ ดูแล้วอึ้งแน่นะครับ เพราะไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบแปด เท่านั้น ไมล์ยังไม่ถึง หนึ่งหมื่น เลยนะ ไมล์แค่ เก้าพันห้าร้อย ใช้งานน้อยมากนะครับ แล้วก็เนี่ย ในส่วนของจอตัวนี้นะ พอเป็นโฉมหน้าหมูแล้วเนี่ยเขาจะให้จอมาหมดตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นยันรุ่นท็อปเลยนะครับ มีบลูทูธวิทยุ ยู เอส บี iPod เชื่อมต่อ smart ได้เนี่ย เอ่อ แอป Android Auto Apple CarPlay แล้วก็ Smart Device Link นะครับ ได้หมดเลย ก็ถือว่า ออปชันตัวนี้ก็ให้มาโอเคนะครับสำหรับตัวเริ่มต้น และคันนี้อย่างที่บอกว่าสภาพป้ายแดงนะ ก็ดูสภาพเราก็เห็นกันแล้วแหละ ภายในภายนอกนะ เลขไมล์เนี่ยก็ ให้เห็นอยู่แล้วนะครับ ว่ารถมันใหม่ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ อ่า นี่นะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับ ใหม่กิ๊บนะครับ เหมือนแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ คันนี้คือทุกอย่างยังใหม่มากนะ นี่แม้แต่ ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ของเหลวเนี่ยใสกิ้งเลยนะ แล้วก็น็อตเนี่ยไม่เคยมีรอยขยับนะครับ เดิมๆจากโรงงานไม่เคยมีรอยขัน ไม่เคยมีรอยขยับ ฝาหน้าโตโยต้ายังอยู่ครบแผ่นกันความร้อนสติ๊กเกอร์จากโรงงาน นะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยสวยเลยแล้วมาดูแผ่นเพจนะครับ เนี่ยแผ่นเพจเนี่ย ปีผลิตนะครับ Jan นะครับ January มกรานะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องยนต์เป็นบล็อก สอง จี ดี นะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เพราะฉะนั้นแรงพอเพียงประหยัดน้ำมันนะ จบในคันนี้เลย และสภาพ ใหม่ป้ายแดง ในราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจคันนี้สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 หรือ LINE ID Mindboy ห้าสาม ผมแปะไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง รถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ